วันนี้ปู่ก็มาถ่ายทำให้ดูก็คือ บรมครูพ่อปู่ฤาษีนารอด พ่อปู่ฤาษีนารอดองค์นี้ก็อยู่ในอาสมพ่อปู่ฤาษีนาพจน์ หนองสูงมุกดาหารด้านหลังนั่นก็คือ เป็นวัดไตรภูมินะ ที่เป็นโบสถ์หลังคาแดงๆของเจ้าคณะอำเภอส่วนมากตรงนี้ปู่ก็ อยู่ในอาสมนะ อำเภอหนองสูงมุกดาหารเหล่านี้ นี่ก็คือพ่อปู่ฤาษีนารอด ท่านจะมี ญาณสมาบัติคือการเป็นฤาษีสมัยโบราณโบราณ จริงๆแล้วฤาษีก็คือ เป็นฤาษีนารอดแล้วก็แยกส่วนเป็นฤาษีร้อยแปดนะ เพราะว่าการที่จะ เรียนวิชามนตราทั้งหลายก็ต้องผ่านฤาษี โดยสังเขป นะองค์นี้ก็คือเป็น ท่านั่งขัดสมาธินะ ของบรมครูปู่ฤาษีปู่ก็จะถ่ายให้ดูชัดๆใช่ไหมเพราะว่าการที่จะ เป็นฤาษีภาพนี้ก็ยังไม่ได้ทาสีลงใหม่นะ เป็นแบบ ไฟเบอร์กลาสนะถ้าถ่ายไม่ผิด ก็มีใส่หัวใจบรมครูปู่ฤาษี นะความศักดิ์สิทธิ์ แค่องค์ท่าน ก็ดูศักดิ์สิทธิ์แล้วดูเลื่อมใสน่าศรัทธา การนั่งวิปัสสนากรรมฐานนะของบรมครูปู่ฤาษี ก็เป็นหนึ่งในอาสมของปู่นาพจน์นะที่ปู่เอามาถ่าย ถ่ายทอดให้คนได้รับชมกัน เพราะปู่ฤาษี นารอด นะก็เป็นคาถาที่กันใช้กันอยู่ทั่วไป เพราะว่าการที่จะ มีรูปภาพอย่างนี้ได้ต้องมีใจศรัทธาความเชื่อ ใช่ป่ะการสวด คาถาฤาษีก็เหมือนกันนะแต่บางคนก็ ใช้โอมบางคนก็ใช้ลือลือ บางคนก็ท่องนะโมสามจบแล้วก็โอมอิมัสมิงพระประคนทัพพระมุนีเทวาหิตายะ หิตาตุมเหข้าแต่บรมครูปู่ฤาษีนารอด นะ บางคนก็ต่อด้วยนาลายตาไฟหน้างัวบรรลัยโกฏ ฤาษีสมมิตรฤาษีบรรลัยโกฏฤาษีปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษี ผู้มีอิทธิทั้งร้อยแปดพระองค์พร้อมผู้ที่ทรงฤทธาบารมี อีกทั้งครูเล็กครูยันครูว่านครูยาครูตุดปิสมร พระประเจียนและมงคลครูมหาสตาเลืองเดชวิเศษสุด นอโอมหาลือลือเรื่องลือ ก็คือการเป็นการสวดการท่องของบรมครูปู่ฤาษี นะ ก็เป็น คาถา หรือการอัญเชิญ ที่จะไปใช้ในงานทั่วไปก็คือพ่อปู่ฤาษีนารอด สำหรับบางคนก็จะเอาไปใช้ กราบไหว้บูชาในหิ้งพระนะ เพราะว่าการที่มีฤาษีสมัยโบราณโบราณ เขาเรียกว่าสมัยก่อนก็ก่อนพุทธกาลก็ฤาษีก็เป็นอาจารย์ของพระเจ้า เขาเรียกว่าเป็นบรร อาฤาษีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าวัคคี วัคชีวัคคีก็คือ แบบเดียวกัน นะ โยคะโยคีนะฤาษี ก็คือการเรียนพระเวทมนตราทั้งหลาย ปู่ก็ถ่ายทำให้ดูนะตรงนี้ ก็เป็นอาสมพ่อปู่ฤาษีนาพจน์นะอยู่หนองสูง มุกดาหาร ก็อยู่ใกล้ๆกับอำเภอหนองสูงห่างจากอำเภอประมาณสองกิโล ห่างจากวัดไตรภูมิประมาณ ห้าร้อยเมตรทางเข้ามานะเป็นถนนเข้ามา เสร็จแล้วก็มีทางเข้ามา เป็น ถนนหน้าฟ้างก็คือสองเมตรห้าสิบนะ สมัยก่อนเขาจะไม่มีให้รถวิ่งก็คือ จะเป็นรถแทรกเตอร์รถทำนาไถนามาทางด้านนี้ ปู่ก็ได้มาบรรจุนะตรงนี้ นะประดิษฐานไว้ตรงนี้ก็คือ เป็นครูบาอาจารย์ ของบรรดาฤาษีทั้งหลายที่เรียนพระเวทมนตรา ต้องมี รูปพ่อปู่ฤาษีนารอดนะ ก็โอมหาลือลือเรื่องลือใครที่ได้เข้าชมนี้ ปู่ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สม มุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ จากความปรารถนาดีจากพ่อปู่ฤาษีนาพจน์เนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งอริยบท ของบรมครูปู่ฤาษีฤาษีมีทั้งหมด <coughs> ร้อยแปดอย่าง <coughs> ปู่ก็ขอบอกจะขอโทษ ปู่ว่าขอจบคำบรรยายไว้เพียงแค่นี้สาธุ ด้วยบุญทานมาแล้ว <coughs> ณ บัดนี้เชิญเอาฝุ่นเยอะ